ระหว่างที่เผาข้าวหลามซึ่งเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ <laughs> มาอัปเดตอาการ น้องหมาไอโจ้ที่กินยาบราเว็คโต้ฆ่าเห็บไปนะครับ นี่มันจะแห้งตายคาตัวไปเลยนะครับ นี่นะ อันนี้เป็น วันถัดมา วันถัดจากที่เปิดคลิปอะเมื่อวานอะวันเดียว แห้งตายเลยแบบนี้เดี๋ยวเราลองเอาออกมาดู นี่ ตายแล้วนะครับ แห้งเลย หรือมันดีนั่นแหละ ไม่ต้องกังขาหรอกมันดีอยู่แล้วเนาะโจ <laughs> ก็มาอยู่กับเนสดิ มันก็ไม่มา มันรักเจ้าของมันมากอยู่แล้ว รักจริง
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบองทางช่องคนบ้าหมาบองและ108shareนะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์บราเวกโตอีกแล้วเป็นรอบที่ 8 ล้านนะฮะ <laughs> พิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกนะฮะเรื่องของเรื่องก็คือจะมาบอกว่ามันเป็นยาเนาะแล้วคราวนี้ไอ้ลิงก์ที่เราเอามาแปะน่ะคือเราเอามาจากในแอป Shopee นะครับ ซึ่ง แอป Shopee อ่ะคือมันเป็นยาแล้วมันต้องจำหน่ายโดย ถ้าเป็นยาสำหรับสัตว์ก็ต้องจำหน่ายโดยสัตวแพทย์ ถ้าเป็นยาสำหรับคนก็ต้องจำหน่ายโดยเภสัชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่ง ใน Shopee อ่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแอปแบบซื้อขายออนไลน์ ซึ่งมันไม่มีมันเป็นไปได้ยากมากที่จะให้สัตวแพทย์หรือเภสัชมาควบคุมการขายยานึกออกปะแล้วคราวนี้ถามว่าเราทำไมเราถึงซื้อมาได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาก็มีการอัปโหลดแบบว่าอัปเดต สินค้าใหม่ตลอดนะฮะกำลังจะบอกว่าลิงก์ที่ในใส่ไว้ข้างล่างอ่ะในอีกวัน 2 วันหรือ 1 สัปดาห์หรือ 1 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ active แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ลองไป search หาเลยบราเวกโตใน Shopee ถ้าเกิดว่าชอบซื้อใน Shopee นะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเอาให้หมาตัวนู้นกินเป็นหมาของชาวบ้านนะฮะ มันชื่ออะไรนะโจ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 
โจ
โจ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 
โจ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 
อ่ะก็ไซส์เดิมที่เราสั่งมาคือสำหรับ
ถ้าเจ้าสิยาหมามึง สิพากันยาหมามึง
<laughs> ไซส์ที่เราสั่งมาคือสำหรับน้ำหนักมากกว่า 40 ถึง 56 กิโลนะครับ แล้วตัวนี้มันตัวแค่นี้ นะ ก็แบ่งให้ทานได้หลายรอบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมีอีกหลายตัวที่เราอยากให้มันกินตัวหนึ่งก็หมาบางแก้วอ่องอ่องอ่ะ <laughs> ของไอบีมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะครับ ว่ามันจะช่วยได้จริงไหมสภาพก่อนกินนะครับ นี่คือเห็บ ที่อยู่ในรูหูเห็นไหม
เห็นอยู่แบบดำๆอะเต็มเลย แต่ตัวนี้หายละ
เอ้ยไม่ใช่มันเป็นขี้หู <laughs> ตัวนี้กินไปแล้ว ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของโตเนี่ยคอกเดียวกันคือมันก็มีหลายสาเหตุนะที่ทำให้แบบ หมาสมบูรณ์ต่างกันอะไรเงี้ยหลักๆก็คืออาหาร นะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกินง่ายไหม แต่มีแหละมีเห็บแน่ๆเนี่ยอย่างเงี้ย นะ
นี่ตัวนี้ไม่มีเลย
ซึ่งถ้า จริงๆถ้าหมั่นอาบน้ำมันก็พอช่วยได้แต่ว่าไม่ 100% นะครับ ไม่เอาไม่เอา <laughs> นะเดี๋ยวให้กินประมาณ นี้แล้วกัน
แรกวันนี้
ประมาณนี้ คือถ้าทั้งเม็ดเนี่ยทั้งเม็ดก็คือสำหรับหมา
เออ
40-56 กิโลนะครับแต่ว่าเราจะแบ่งให้กิน นะฮะ <laughs> ให้น้องกินทองแท่งให้น้องกินครับ กินเลย <laughs> โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกสัก 2-3 วัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกสัก 2-3 วันนะครับวันนี้วันที่ 27 มีนา ปี 65 นะก็เดี๋ยวมาสิ้นเดือนเลยละกัน ระหว่างที่เผาข้าวหลามซึ่งเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ <laughs> มาอัปเดตอาการ น้องหมาไอ้โจ้ที่กินยาบราเวคโต้ฆ่าเห็บไปนะครับนี่มันจะแห้งตายคาตัวไปเลยนะครับ นี่นะอันนี้เป็นวันถัดมา วันถัดจากที่เปิดคลิปอะเมื่อวานอะวันเดียว แห้งตายเลยแบบนี้เดี๋ยวเราลองเอาออกมาดู นี่ ตายแล้วนะครับแห้งเลย หรือมันดีนั่นแหละ ไม่ต้องกังขาหรอกมันดีอยู่แล้วเนาะโจ <laughs> ก็มาอยู่กับเนสดิ มันก็ไม่มามันรักเจ้าของมันมากอยู่แล้วรักจริง มาอัปเดตอาการของน้องโจ้นะครับ ก็แล้วก็น่าจะปิดคลิปไปเลยแหละนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่เป็นวันที่3ของการหลังการรับประทานยาบราเวกโตนะครับ เราก็จะเห็นซากของเห็บยังอยู่เนาะแต่ว่ามันจะแห้งตายไปเลยนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมเนาะคอนเทนต์แบบซ้ำๆ <laughs> แต่ว่าแบบประทับใจไงเพราะว่ามันดีจัดนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่คือแห้งแล้วนะ นี่ ยังมีเลือดอยู่ ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่ได้รอจนแบบจนเห็นว่าอุ้ยน้องอ้วนขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตอนต้นเนาะปัจจัยของ ความอ้วนท้วนสมบูรณ์มันมีหลายอย่างนะครับ ทั้ง รูปธรรมก็คือการ กินการอยู่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นามธรรมก็คือ การ ความรัก ที่มีความใส่ใจที่ เจ้าของมีให้กับน้องหมา ต่างๆนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆนะฮะไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็ ยาที่เหลือนะครับเราก็จะเอาไปแบ่งให้กับน้องหมาอีกหลายๆตัวได้รับประทานนะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย สวัสดีครับ